เจาะ กลยุทธ์ ตัดตัวรอบแรก ทีมชาติไทย พูดถึงแผนการตัดตัวของโค้ชอากิระนิชิโนะ กุนซือใหญ่ของทีมชาติไทย เจ้าตัวนั้นมีการวางแผนการทำทีมไว้อย่างเป็นขั้นตอน และมองทุกรายละเอียดของการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก นำองค์ประกอบและ ข้อมูล ทุกแง่มุมทุกมิติ แล้วเอามาวางแผนการฝึกซ้อมกับกลุ่มทีมงานสตาฟโค้ช มองถึงทัวร์นาเมนต์ในการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นศึกฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล 2020 ถึง 2021 รวมถึงฟุตบอลรายการช้างเอเปคัพ และมองถึงนักเตะบางรายที่ยังค้าแข้งอยู่กับลีกต่างประเทศอย่างเจ้าเจชนาธิปและธีราทรบุญมาทัน รวมไปถึงรายของ กันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรที่เล่นให้เลสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ เจ้าตัวมองถึงความแตกต่าง และระยะเวลาในการเล่นซึ่งในแต่ละรายการนั้นมันมีความแตกต่างของห้วงเวลา ทำให้นักเตะในแต่ละรายนั้นย่อมมีความแตกต่างเรื่องของสภาพร่างกาย รวมไปถึง การวางแผนเพื่อป้องกัน การติดเชื้อของไวรัสโควิด -19 ซึ่งก็อยู่ในแผนการทำทีมของเจ้าตัวเช่นกัน บรรดาแข้งทั้ง 47 รายที่เจ้าตัวนั้นเรียกเข้ามาร่วมทัพนั้นเจ้าตัวนั้นทำการคัดเลือกจากฟอร์มการเล่นในลีกรวมถึงการดูจากข้อมูลส่วนตัวและดูจากวิดีโอและมีการไปนั่งดูเก็บข้อมูลสดๆในสนาม ส่วนบรรดานักเตะต่างชาติที่ค้าแข้งอยู่ในเจลีกหรือในยุโรปเจ้าตัวคงใช้วิธีการนั่งดูเกมถ่ายทอดสดหรือหาข้อมูลทางคลิปวิดีโอหรือหาดูเกมย้อนหลังเพื่อหาข้อมูลมาเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจ ฉะนั้นเหล่าบรรดา แข้งที่เรียกมาทั้ง 47 รายครั้งนี้ น่าจะเป็นแข้งที่อากิระได้พิจารณาดูแล้ว ว่าเป็นตัวผู้เล่นที่น่าจะดีที่สุดสำหรับเขาจึงประกาศเรียกตัวบรรดานักเตะทั้งหมดเข้าสู่แคมป์ช้างศึก ส่วนเรื่องแผนการฝึกซ้อมนั้นเจ้าตัวก็วางแผนไว้เป็นที่เรียบร้อย และมีการเรียกตัวนักเตะ เป็น 2 กลุ่มโดยกลุ่มแรกนั้นเจ้าตัวเรียกเข้ามาในวันที่ 3 พฤษภาคมและมีการฝึกซ้อม 4 วันก่อนประกาศตัดตัว ส่วนบรรดาแข้งช้างศึกกลุ่มที่ 2 ก็จะมีการเรียกตัวเข้ามาสมทบในวันที่ 10 พฤษภาคม การฝึกซ้อมตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 7 ก่อนประกาศตัดตัวผู้เล่นออกบางส่วน ช่วงเวลา 5 วันนั้น ด้วยแผนการฝึกซ้อมโดยรวมของอากิระนิชิโนะส่วนมากจะเป็นการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายของนักเตะ เน้นการ Recovery ฉะนั้นการฝึกซ้อมในช่วงนี้ มองแล้วอากิระนิชิโนะคงเน้นการฟื้นฟูสภาพร่างกายนักเตะเป็นหลัก เจ้าตัวยังไม่ได้วางเรื่องของกลยุทธ์เรื่องแท็กติกในการเล่น แน่นอนว่าช่วง 5 วันนั้น ถ้าจะตัดตัวก็คงต้องมองถึงนักเตะที่ไม่สมบูรณ์และดูสภาพร่างกายนั้นไม่พร้อมที่จะไปต่อเพียงเท่านั้น ส่วนอีกเรื่องก็น่าจะเป็นองค์ประกอบเล็กๆ ก็คือการมองถึงเรื่องความกระหายในการฝึกซ้อมในแต่ละวัน ที่เจ้าตัวนั้นคงสังเกตและวิเคราะห์อย่างละเอียด จากแผนงานที่อากิระนิชิโนะได้วางไว้ คือจะประกาศตัดตัวผู้เล่นในวันที่ 8 คือวันเสาร์ที่จะถึงและวันที่ 10 นั้นก็จะเรียกนักเตะชุดที่ 2 เข้าร่วมทัพในการฝึกซ้อม แน่นอนในเวลาฝึกซ้อม 5 วันที่ผ่านมานั้น นักเตะหลายคนที่อยู่ในแคมป์ชุดแรก คงปฏิเสธไม่ได้ว่าพวกเขาคาดหวังกับการ ที่จะมีรายชื่อไปต่อกับผู้เล่นกลุ่มที่ 2 ที่จะเรียกมาสมทบในวันที่ 10 ตามแผนงานหรือโปรแกรมของอากิระนิชิโนะที่ได้วางไว้ คือเช้าวันที่ 8 จะมีการประกาศผลว่าใครจะสามารถไปต่อกับทีมชุดนี้ได้ และร่วมฝึกซ้อมกับชุดที่ 2 ที่เรียกเข้ามาในเช้าวันจันทร์คือวันที่ 10 แต่โค้ชอย่างอากิระนิชิโนะตัดสินใจประกาศรายชื่อนักเตะที่จะไปต่อในช่วงเย็นของวันที่ 7 โดยประกาศก่อนกำหนดเดิมถึง 1 วัน การประกาศรายชื่อของอากิระนิชิโนะในครั้งนี้แน่นอนมันสร้างเซอร์ไพรส์ให้เหล่าบรรดานักเตะขุนพลทีมชาติไทยในชุดแรก เพราะพวกเขาทุกคนนั้นมีรายชื่อไปต่อ และมีโอกาสไปร่วมซ้อมกับกลุ่มที่ 2 ในวันที่ 10 ที่จะเข้ามาทำให้นักเตะหลายคนที่คิดว่าตัวเองนั้นจะไม่มีโอกาส กลับมามีโอกาสอีกครั้ง และการฝึกซ้อมร่วมกับกลุ่มที่ 2 ในวันที่ 10 นั้น น่าจะเป็นวันที่เข้มข้นและเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นของเหล่าบรรดานักเตะชุดแรก ส่วนเรื่องวิธีการตัดตัวรอบแรกของอากิระนิชิโนะนั้น ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายเลย เขาดูแค่เรื่องของสภาพร่างกายของนักเตะแต่ละคนเป็นหลักว่าจะสามารถฟื้นฟูมาอยู่ในขีดความสมบูรณ์ได้เต็มที่หรือไม่ รวมถึงในกลุ่มที่เรียกมานั้นมีความกระหายในการฝึกซ้อม เหตุผล2ข้อนี้น่าจะเพียงพอสำหรับการคัดตัวในรอบแรก ส่วนรอบต่อไปนั้นคงจะในเรื่องของเทคนิค ซึ่งต้องมาดูกันว่าเทคนิคของนักเตะแต่ละคนนั้นจะสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ในแท็กติกของตัวเองได้หรือไม่ ส่วนเรื่องสุดท้ายก็คงต้องดูเรื่องของศักยภาพของนักเตะแต่ละราย รวมทั้งเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวในแต่ละตำแหน่งว่าจะเข้าไปสู่เรื่องของระบบของอากิระนิชิโนะได้หรือไม่ รวมถึงการปรับจูนเข้าสู่เรื่องของกลยุทธ์และแท็กติกต่างๆ บรรดานักเตะเหล่านี้อากิระนิชิโนะรู้ดีว่าพวกเขานั้นมีศักยภาพและมีคุณภาพการเล่นอยู่แล้ว เพียงแต่เขาจะหยิบเรื่องของคุณภาพการเล่นแบบไหนยังไงไปใช้ในระบบของเขา และพวกเราก็คงจะเห็นก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะประกาศรายชื่อก่อนเดินทางไปประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั่นเอง และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกภายใต้การคุมทีมอย่างโค้ชอากิระนิชิโนะนั่นเอง ขอบคุณสำหรับการรับชม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ